คุณสิริมนนะครับ คุณยายสวยมากวสันว่า หนุ่มอุดรหล่อทุกคนนะจ้าวสันแมนครับแมน อันคนอุดรนี่หน้าตาดีทุกคนครับเบิ่งแต่คุณยายนี่มากครับ เบิ่งยิ้มยิ้มให้ FC เบิ่งเบิ่ง
ยิ้ม กันเว้าไปมันก็อยากยิ้ม
คุณยายหายใจดีใช่จ้ะใช่ไหมเจ้าจัน หายดีหายใจดีไปเพื่อนถาม
บ่ดีปานใด มีขัดๆอยู่
อ๋อมีขัดขัดเครื่อง
นอนหลับพุ่นน่ะค่อยสิดีค่อยสิหายใจดี
อยู่ อ๋อ ถ้าถึงเวลานอนหลับก็จะไม่รู้แล้วว่าจะหายใจแบบไหนมันบ่ ถ้าตื่นขึ้นมารู้สึกอยู่นี่ก็
ก็สบายโล่งนะ
อ๋อ
อันนี้มันบ่ทันได้นอนหลับบ่
คุณสุนิตาครับบอกว่าฮักเด้อแม่เด้อว่าจันครับครับขอบคุณหลายๆครับ ฮักแม่ก็ฮักลูกชายนำแน่เด้อว่ามันฮักแต่แม่
ฮักแต่เมียก็ได้ดอกบ่ต้องไปฮักดอกแต่กะ
นะ ฝากลูกชายแน่ฝากลูกชายแน่ติดตามลูกชาย
ฝากไว้แน่ลูกชายก็ได้ <laughs> อันยามเพิ่นมาเบิ่งก็ดีใจหลาย